สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่รายการ #tag tag tag EP ที่ 514 ค่ะ อาจจะนับได้ว่าเป็นอีกหนึ่งข่าวที่ตื่นเต้นที่สุดในชีวิตที่เราเคยทำเลยนะสำหรับข่าวเรื่องของคุณศรีสุวรรณจรรยา สุดยอดนักร้องของประเทศไทยที่เพิ่งถูกจับกุมไปในข้อหาเรียกรับเงินจากเจ้าหน้าที่รัฐแลกกับการไม่ร้องเรียนให้ถูกตรวจสอบหรือกลั่นแกล้งค่ะ แล้วเรื่องราวของคดีนี้มันเป็นยังไง คุณศรีเขาไปทำอะไรให้คนในประเทศนี้เกลียดทำไมกระแสใน X มันถึงออกมาเป็นแนวสาแก่ใจอีช้อยนักเยอะแยะขนาดนั้น ประวัติของคุณศรีเขาเคยทำอะไรมาบ้าง เราก็ไปฟังกันในแฮชแท็กศรีสุวรรณค่ะ ก่อนจะเริ่มคลิปนะคะ ใครที่เป็นแฟนของ Pasulol และการ์ตูนสุดปั่นของเขานะคะ ตอนนี้ทาง Pasulol ก็ได้มีการออก Pasulol Oversize T-Shirt Collection เสื้อยืด Oversize ลายสุดปั่นจากตัวละครสุดเกรียนทั้งหลายจากคลิปของ Pasulol นะคะ ไม่ว่าจะเป็นพระอิศวรนนทก ทศกัณฐ์พระนารายณ์จากคลิปการ์ตูนรามเกียรติ์สุดฮิตนนทกโดนแกล้งที่ตอนนี้ปาไปมีคนดูจะ 30 ล้านวิวแล้วนะ หรือว่าจะเป็นยมบาลตัวร้ายจากนรกมันเจ็บ หรือแม้แต่ในอำเภอจากคนไทยไปดวงจันทร์ก็มีเช่นกันนะคะ แต่ละดีไซน์แต่ละแบบก็คือเก๋กรุบใครสนใจก็ไปตามกันได้ที่ www.toylaxy.com สั่งซื้อได้ง่ายๆที่ลิงก์ด้านล่างเลย จุดเริ่มต้นของเรื่องราวค่ะ คือวันที่ 26 มกราคมที่ผ่านมามีการแถลงข่าวการจับกุมตัวนายศรีสุวรรณจรรยา เนื่องจากเรียกรับเงินจากเจ้าหน้าที่รัฐแลกกับการไม่ร้องเรียนหรือกลั่นแกล้งให้ถูกตรวจสอบ โดยเคสที่ทำให้คุณศรีสุวรรณโดนจับก็คือ เมื่อปลายปี 2566 ค่ะ ทางกลุ่มนักร้องได้ให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนในลักษณะว่าเตรียมจะเปิดโปงการทุจริตงบประมาณภายในกรมการข้าว จากนั้นก็มีการนัดเจรจากับอธิบดีกรมการข้าวค่ะ แล้วก็ยื่นข้อเสนอเรียกเงินเป็นเงิน 3 ล้านบาท แลกกับการยุติการร้องเรียนโครงการสนับสนุน ลดต้นทุนการผลิตการปลูกข้าวและโครงการการปรับปรุงการผลิตสำหรับผู้ปลูกข้าวโดยทางกลุ่มอ้างว่าได้ตรวจสอบพบพิรุธในโครงการนี้ที่ส่อไปในทางทุจริตค่ะ โดยกลุ่มคนที่เรียกรับผลประโยชน์เนี่ยมี 3 คนนะคะ ได้แก่คุณศรีสุวรรณ คุณเจ๋งดอกจิก ผู้ตรวจสอบราชการเขต 11 แล้วก็นางสาวพิมพ์ณัฐฐาค่ะ ซึ่งถึงแม้ว่าตัวอธิบดีกรมการข้าวจะมั่นใจว่าตัวเองไม่ได้ทำอะไรผิดก็ตามแต่กลุ่มผู้ร้องเรียนเนี่ยก็เดินทางไปร้องเรียนยังที่ต่างๆนะคะ แล้วก็มีการให้ข่าวกับสื่อมวลชนในลักษณะที่สร้างความเสียหายให้กับตัวอธิบดี อธิบดีก็เลยตัดสินใจที่จะยอมจ่ายเงินค่ะ โดยต่อรองจาก 3 ล้านบาทเหลือ 1.5 ล้านบาท แล้วก็มีการนัดรับเงินงวดแรก 140,000 ที่บ้านของคุณศรีสุวรรณนะคะ แต่ว่าตอนที่คุณอธิบดีเขาจ่ายเงินน่ะ เขาได้แอบอัดคลิปวิดีโอตอนคุณศรีสุวรรณรับเงินไว้เป็นหลักฐานด้วย จากนั้นคุณอธิบดีก็เลยเข้าแจ้งความให้ปปช.เข้ามาตรวจสอบเรื่องนี้จนนำไปสู่การวางแผนจับกุมทั้ง 3 คนค่ะ โดยจะให้ผู้เสียหายส่งเงินงวดที่ 2 อีก 500,000 บาท แล้วก็เข้าจับกุมนะคะ จากนั้นในวันที่เข้าจับกุมเกิดอะไรขึ้น วันที่ 26 มกราคมค่ะ ในตอนที่เข้าจับกุมเนี่ยตำรวจให้คนของอธิบดีทำทีเป็นว่าเอาเงิน 500,000 บาท ไปมอบให้กับคุณศรีสุวรรณที่บ้านโดยการนำไปแขวนไว้หน้าบ้านนะคะ จากนั้นตำรวจก็ซุ่มดูอยู่หน้าบ้านประมาณ 1 ชั่วโมง แล้วก็พบว่าภรรยาของคุณศรีสุวรรณเนี่ยได้นำถุงเงินกลับเข้าไปในบ้านค่ะ พอภรรยานำเงินเข้าไปแล้วตำรวจก็แสดงตัวเข้าจับกุม หลังจากเข้าตรวจค้นบ้านพบว่า มีคนพยายามที่จะหนีออกจากประตูหลังบ้านแต่ว่ามีเจ้าหน้าที่ตำรวจดักไว้อยู่นะคะส่วนคุณศรีสุวรรณอยู่ในบ้านค่ะเมื่อเจ้าหน้าที่ถามถึงเรื่องเงินคุณศรีสุวรรณก็พาไปหยิบเงินที่ถูกโยนทิ้งไว้ข้างบ้านค่ะจากนั้นตำรวจก็พาคุณศรีสุวรรณแล้วก็ภรรยาไปทำเรื่องสอบปากคำสรุปค่ะคดีนี้เป็นการจับกุมกลุ่มผู้ต้องหาขบวนการนักร้องเรียนที่ข่มขู่เรียกเงินจากเจ้าหน้าที่รัฐเพื่อแลกกับการร้องเรียนหรือไม่ร้องเรียนเพื่อกลั่นแกล้งให้ถูกตรวจสอบค่ะโดยคนที่ถูกหมายจับในคดีนี้มี3คนได้แก่ 1. คุณเจ๋งดอกจิกประธานกลุ่มรวมใจรักชาติอดีตข้าราชการเขตที่11ค่ะถูกออกหมายจับในข้อหาความผิดเป็นเจ้าพนักงานเรียกรับทรัพย์ 2. นางสาวพิมณฐาอดีตผู้สมัครสสอุตรดิตถ์จากพรรครวมไทยสร้างชาติพรรคลุงตู่นั่นเองนะคะคุณพิมณฐาเนี่ยเป็นเลขาของคุณเจ๋งดอกจิกค่ะโดนไป3ข้อหานั่นก็คือสนับสนุนเจ้าพนักงานของรัฐเรียกรับผลประโยชน์ร่วมกันข่มขืนใจผู้อื่นเพื่อให้ได้รับผลประโยชน์ในลักษณะที่เป็นทรัพย์และร่วมกันข่มขืนใจผู้อื่นเพื่อกระทำประการใดหรือไม่กระทำประการใดทั้งสองคนเนี่ยมีความใกล้ชิดกับพรรครวมไทยสร้างชาติมากคุณเจ๋งดอกจิกเนี่ยเคยเป็นอดีตแนวร่วมนปช.ที่สมัครเป็นสมาชิกพรรครวมไทยสร้างชาติโดยมีเลขาธิการพรรคลงมารับด้วยตนเองนะคะจากนั้นคุณพีรพันธ์สาลีรัฐวิภาครองนายกรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงานจากพรรครวมไทยสร้างชาติก็เป็นคนแต่งตั้งให้คุณเจ๋งเป็นผู้ตรวจสอบเขตราชการที่11ตามคำสั่งของนายกเศรษฐานะคะซึ่งก็เป็นคนที่มีอำนาจในการตรวจสอบท่านอธิบดีนั่นเองแน่นอนว่าพอมีข่าวเรื่องนี้ออกมาทางนักข่าวก็ได้มีการไปถามคุณพีรพันธ์ทันทีค่ะว่าประเด็นนี้คดีนี้มันยังไงมันมีความเกี่ยวข้องกับพรรครวมไทยสร้างชาติหรือเปล่าคุณพีรพันธ์ก็ออกมาให้สัมภาษณ์ในทันทีนะคะว่าถ้าเขาทำผิดก็ต้องให้เขาออกจากพรรคแต่เรื่องนี้เป็นเรื่องส่วนบุคคลไม่เกี่ยวข้องกับตัวพรรคแล้วก็ไม่เกี่ยวข้องกับตนด้วยซึ่งไอ้บทสัมภาษณ์ตรงนี้ไทยโพสใช้คำว่าพีรพันธ์รีบปัสสาวะนะซึ่งเราชอบมาก 3 ค่ะคุณศรีสุวรรณจรรยาผู้นำองค์กรรักชาติรักแผ่นดินถูกออกหมายจับ3ข้อหาเหมือนคุณพิมพ์ณฐานะคะก็คือสนับสนุนเจ้าพนักงานของรัฐเรียกรับทรัพย์ร่วมกันข่มขืนใจผู้อื่นเพื่อให้ได้รับผลประโยชน์ในลักษณะที่เป็นทรัพย์ร่วมกันข่มขืนใจผู้อื่นเพื่อให้กระทำการใดหรือไม่กระทำการใดค่ะหลังถูกจับกุมคุณศรีสุวรรณปฏิเสธทุกข้อกล่าวหานะคะแล้วก็บอกว่าเรื่องเงินน่ะมีคนเอามาให้จริงแต่เป็นการยัดเยียดตนเนี่ยไม่เคยเรียกรับเงินใดๆเลยคืออีเงิน 500,000 บาทอะที่ตนโยนทิ้งไปข้างบ้านเนื่องจากเห็นว่าใครก็ไม่รู้นำเงินมาแขวนภรรยาของตนก็ไม่ได้รู้เรื่องเอาเงินดังกล่าวมาให้ดูเมื่อเห็นว่าไม่ใช่เงินของตัวเองและเข้าข่ายเป็นเงินที่น่าสงสัยก็เลยนำไปทิ้งเพื่อปัดให้พ้นตัวค่ะยืนยันว่าไม่ได้มีการเรียกรับเงินจากอธิบดีเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นรู้สึกตกใจแต่ไม่ได้ทำให้เสียขวัญคดีนี้น่าจะเกิดขึ้นเพราะมีการตรวจสอบโครงการของอธิบดีอย่างเข้มข้นอาจทำให้เจ้าตัวรู้สึกหวั่นวิตกเลยมีการแจ้งความกันเกิดขึ้นยืนยันว่ามีพยานข้อมูลหลักฐานทุกอย่างที่จะสามารถหักล้างได้ในคดีนี้และสุดท้ายคุณศรีสุวรรณก็ได้รับการประกันตัวไปเป็นที่เรียบร้อยนะคะจบเรื่องของคดีนี้ไปค่ะแต่เราคิดว่าหลายคนก็อาจจะไม่ได้แปลกใจเท่าไหร่ที่พอมีข่าวว่าคุณศรีสุวรรณถูกจับแล้ว #ศรีสุวรรณเนี่ยจะเด้งขึ้นมาใน X ทันที แล้วมันไม่ได้ขึ้นมาแบบเป็นแนวเห็นอกเห็นใจนะมันเป็นแนวสะใจอะแบบว่าให้ตายสิเราหยุดยิ้มกับข่าวนี้ไม่ได้เลยจริงๆหรือหลายคนก็อาจจะได้คลายข้อสงสัยของตัวเองสักทีนะคะว่าการที่ไปร้องเรียนใครสักคนหรืออะไรสักอย่างเนี่ยมันต้องมีค่าใช้จ่ายเยอะนะพี่ศรีไม่เห็นจะทำงานเลยแล้วเอาเงินจากไหนไปร้องเรียนพอข่าวนี้ออกมาทุกคนก็เลยแบบอ๋อผมพอจะรู้แล้วครับว่าพี่ศรีเอาเงินมาจากไหนแล้วคุณศรีเขาเคยไปทำอะไรให้ใครเขาเจ็บช้ำน้ำใจหรอทำไมกระแสใน X มันถึงเป็นแนวสาแก่ใจอีช้อยนักขนาดนั้นก็เดี๋ยวเราไปดูประวัติคร่าวๆของคุณศรีกันค่ะเรื่องราวชีวิตของพี่ศรีเนี่ยมันเริ่มมาจากการทำงานเป็น NGO นะคะสมัยคุณศรีเรียนอยู่ป.ตรีเนี่ยเขาเป็นนายกองค์กรนักศึกษาทำกิจกรรมเพื่อช่วยเหลือชาวบ้านมาตลอดนะคะจบมาก็ช่วยทำงานที่สภาทนายความทำเรื่องคดีสิ่งแวดล้อมค่ะมีเอี่ยวกับคดีใหญ่ๆมากมายอย่างเช่นคดีโรงไฟฟ้าแม่เมาะคดีสารตะกั่วห้วยคลิตี้ที่โหดที่สุดก็คือกรณีร้องให้ศาลปกครองระงับการขยายโรงงาน76แห่งในนิคมอุตสาหกรรมมาบตาพุดคดีบริหารจัดการน้ำ 3.5 แสนล้านบาทค่ะปี 2550 ค่ะคุณศรีสุวรรณได้ก่อตั้งสมาคมต่อต้านโลกร้อนขึ้นเพื่อเคลื่อนไหวในประเด็นสิ่งแวดล้อมปี 2552 ก็ก่อตั้งสมาคมพิทักษ์รัฐธรรมนูญไทยขึ้นเพื่อตอบคำถามแล้วก็เรียกร้องประเด็นที่เป็นกระแสเรื่องราวสังคมซึ่งสมาคมนี้ถูกยุบไปแล้วในปี 66 นะคะเนื่องจากสมาชิกไม่เพียงพอแล้วมันไม่ได้เป็นการสมาชิกไม่เพียงพอแบบมีคนลาออกนะมันเป็นสมาชิกไม่เพียงพอแบบเอาชื่อคนอื่นที่ไม่รู้อีโหน่อีเหน่มาใส่อะเดือนมิถุนาปี 56 ค่ะมีคนที่ถูกนำชื่อไปแอบอ้างเป็นสมาชิกองค์กรพิทักษ์รัฐธรรมนูญไม่ต่ำกว่า3คนนะคะเขาไปแจ้งความว่าตัวเองเนี่ยไม่เคยเป็นสมาชิกขององค์กรนี้เลยแต่ว่ามีชื่ออยู่ในองค์กรสุดท้ายสมาคมนี้ก็เลยถูกยุบเพราะมีสมาชิกไม่ถึง10คนนะคะแต่คุณศรีแกก็ไม่ยอมแพ้ค่ะหลังจากที่ถูกยุบสมาคมไปแค่2วันคุณศรีก็ได้ประกาศจัดตั้งองค์กรรักชาติรักแผ่นดินขึ้นมีโลโก้เป็นของตัวเองด้วยนะผมเลยยังชอบเลยโดยวัตถุประสงค์ขององค์กรคือ 1 ต่อต้านการแก้ไขและยกเลิกม.112 รวมถึงการดูหมิ่นสถาบันทุกรูปแบบ 2 ติดตามตรวจสอบนักการเมืองพรรคการเมืองข้าราชการพนักงานรัฐวิสาหกิจที่ฝ่าฝืนกฎหมายและทุจริต 3 ตรวจสอบการเลือกตั้งที่ไม่สุจริต 4 ตรวจสอบการใช้อำนาจรัฐและการปฏิบัติงานที่ไม่เป็นไปตามรัฐธรรมนูญ 5 เป็นตัวแทนประชาชนนำคดีขึ้นฟ้องร้องต่อศาลหากประชาชนเดือดร้อนและไม่ได้รับความเป็นธรรมจากการใช้อำนาจรัฐหรือปฏิบัติไม่เป็นไปตามรัฐธรรมนูญหรือกฎหมายใครที่สนใจอยากสมัครเข้าร่วมองค์กรก็สามารถเขียนจดหมายไปหาพี่ศรีได้นะคะสมัครฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายแล้วคุณศรีเขาเป็นนักร้องจริงหรือเปล่าเขามีประวัติร้องเรียนอะไรเยอะแยะขนาดนั้นเลยหรอหรือเราไปตั้งให้เขามั่วๆเองหรือเปล่าเราขอหยิบสถิติจาก The Matter มาให้ดูนะคะคุณศรีเนี่ยเคยให้สัมภาษณ์กับ The Matter ไว้ว่าเขาร้องเรียนคดีการเมืองปีละประมาณ 140-150 คดีค่ะรวมถึงได้ฟ้องศาลปกครองทั่วประเทศมาแล้ว 4,000-5,000 คดีโดยมองว่าการกระทำของตัวเองเนี่ยเป็นการช่วยเหลือสังคมนะคะคดีที่คุณศรีร้องเรียนมีตัวอย่างอะไรบ้างจริงๆคุณศรีเขาก็ร้องทั้งฝ่ายรัฐบาลแล้วก็ฝ่ายประชาธิปไตยนะอย่างเช่นยื่นผู้ตรวจการแผ่นดินให้ตรวจสอบพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาว่าเข้าข่ายผลประโยชน์ทับซ้อน ยื่นให้ปปช.ตรวจสอบบริษัทของบุตรชายพลเอกปรีชาจันทร์โอชาน้องชายของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาที่ได้รับงานจากกองทัพภาคที่3ในขณะที่พลเอกปรีชาเป็นแม่ทัพภาคที่3ร้องกกต.กรณีพรรคพลังประชารัฐจัดโต๊ะจีนยื่นกกต.ชงศาลรัฐธรรมนูญยุบพรรคไทยรักษาชาติยื่นกกต.ชงศาลรัฐธรรมนูญยุบพรรคอนาคตใหม่ข้อหาปล่อยคนนอกครอบงำพรรคยื่นร้องคุณชัชชาติกรณีทำป้ายหาเสียงแล้วอ้างว่านำไปดัดแปลงเป็นกระเป๋าได้ที่พี่แกไปนั่งนับป้ายหาเสียงหลังการเลือกตั้งว่ามันตรงกับจำนวนป้ายที่ลงทะเบียนไว้หรือเปล่าอะค่ะร้องกกต.ตรวจสอบพรรคเพื่อไทยในกรณีปล่อยให้นายทักษิณชินวัตรเข้าครอบงำพรรคเป็นคนส่งคุณปวีณาไกรคุปต์ไปยังโทษประหารชีวิตทางการเมืองเนื่องจากศาลพิพากษาว่าผิดมาตรฐานจริยธรรมด้วยนะคะส่วนสาเหตุที่คนใน X ไม่ค่อยชอบคุณศรีกันเนี่ยมันน่าจะมาจาก3เรื่องนะประเด็นแรกคือฟ้องไปเรื่อยคำว่าฟ้องไปเรื่อยคืออะไรอย่างเช่นคุณศรีสุวรรณเคยยื่นตรวจสอบเดี่ยว13ของคุณโน้ตอุดมว่าเข้าข่ายยุยงการกระทำผิดอาจขัดต่อความมั่นคงของรัฐหรือละเมิดสิทธิมนุษยชนเสรีภาพของบุคคลอื่นหรือขัดขวางต่อความสงบเรียบร้อยศีลธรรมอันดีของประชาชนเพราะเดี่ยว13เนี่ยคุณโน้ตมีการพูดสนับสนุนม็อบนะคะประมาณว่าม็อบไล่รัฐบาลก็เป็นการทำหน้าที่แทนพวกเรานะคุณศรีมองว่าเรื่องนี้อาจส่งผลกระทบต่อความมั่นคงของชาติค่ะซึ่งตอนไปร้องคดีเนี้ยก็มีคนทนไม่ได้เดินไปต่อยคุณศรีด้วยนะโดยคนต่อยเขาให้เหตุผลว่าอึดอัดใจทำไมคนคนนี้ต้องร้องไปทุกเรื่องขนาดนี้2คือเขาชอบมีปัญหากับพรรคก้าวไกลค่ะคือเราไม่แน่ใจว่าทางคุณศรีแกมีความแค้นส่วนตัวอะไรกับพรรคก้าวไกลหรือเปล่าแต่เขาร้องพรรคก้าวไกลเก่งมากเช่นขอให้ตรวจสอบกรณีพรรคก้าวไกลขับหมออ๋องปฏิพัฒน์รองประธานสภาคนที่1ออกจากการเป็นสมาชิกพรรคก้าวไกลบอกว่ากกต.เนี่ยสามารถเสนอให้ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยยุบพรรคได้ร้องกกต.ขอให้ยุบพรรคก้าวไกลข้อหาปล่อยให้นายธนาธรนายปิยบุตรช่อครอบงำการจัดตั้งรัฐบาลของพรรคร้องกกต.สอบพรรคก้าวไกลหลังทางพรรคตั้งธนาธรปิยบุตรพรรณิกาขึ้นเป็นผู้ช่วยหาเสียงชี้สุ่มเสี่ยงอาจถึงขั้นยุบพรรคร้องเอาผิดพิธาปมเผยชื่อยี่ห้อสุราที่ตัวเองดื่มเข้าข่ายโฆษณาต้องห้ามบอกด้วยว่าถ้าคุณพิธาผิดเนี่ยจะหมดสิทธิ์เป็นนายกร้องกกต.สอบสวนพิธาหัวหน้าพรรคก้าวไกลปมให้สัมภาษณ์งานศพบิดาโทษสูงสุด10ปีปรับ 200,000 เพื่อของสิทธิ์ทางการเมือง20ปีร้องกรรมการบริหารพรรคก้าวไกลข้อหาดึงสถาบันมาใช้ในการหาเสียงชี้สั่งยุบพรรคได้ยื่นยุบพรรคก้าวไกลฐานเป็นปรปักษ์ต่อการปกครองเนื่องจากมีการเตรียมเสนอยติให้แก้รัฐธรรมนูญในหมวด1และหมวด2ที่เกี่ยวข้องกับสถาบันพระมหากษัตริย์ร้องพรรคก้าวไกลกรณีเอาเด็ก10ขวบขึ้นเวทีเป็นการแสวงหาผลประโยชน์จากเด็กยื่นปปช.ฟันจริยธรรม2สสก้าวไกลคุกคามทางเพศฝากบอกพรรคถ้าอ้าแขนรับเจอยุบพรรคแน่ร้องกกต.สอบก้าวไกลแจกปฏิทินปีใหม่เข้าข่ายผิดกฎเหล็ก180วันก่อนจะหมดอายุสภาร้องปปช.สอบจริยธรรมก้าวไกลปมวิวาทในร้านอาหารย่านเอกมัยร้องกกต.สอบวิโรจน์แจกยันไล่3ป.เป็นการทำเพื่อหาเสียงจูงใจให้คะแนนนิยมร้องปปช.สอบสสก้าวไกลกล่าวคำปฏิญาณตัวเองไม่ครบก่อนขึ้นทำหน้าที่หรือไม่ ร้องต่อพรรคก้าวไกลกรณีแจกบัตรตรวจโควิดร่วมกับหมอชนบทร้องกกต.สอบพรรคก้าวไกลชวนด้อมส้มชุมนุมสนับสนุนพิธาผิดกฎหมายทางการเมืองร้องกกต.ตรวจสอบส่วนลดร้านค้าและท้ายสลิปช่วยพรรคส้มหาเสียงไม่นับมาเป็นค่าใช้จ่ายสอบผิดกฎหมายเลือกตั้งอันนี้เป็นแค่ส่วนหนึ่งที่คุณศรีสุวรรณร้องพรรคก้าวไกลนะคะคือถ้าทุกคนไปพิมพ์คำว่าศรีสุวรรณกับก้าวไกลอ่ะมันจะขึ้นมาให้ทุกคนไล่เยอะมากเยอะมากแบบไล่จนไม่หมดจริงๆอ่ะคือเอะอะเอะอะอะไรก็ยุบพรรคก้าวไกลอย่างเดียวนะสาเหตุที่3ที่ทำให้ X ไม่ค่อยชอบคุณศรีสุวรรณสักเท่าไหร่น่าจะเป็นเพราะคุณศรีสุวรรณเนี่ยฟ้อง112เก่งค่ะที่ผ่านมาคุณศรีสุวรรณฟ้อง112ไปแล้วหลายคนนะคะเช่นคุณนาราเคฟกระเทยหม่ำดิวหนูรัตแอดมินเพจเยาวชนปลดแอกคุณสายน้ำลามิวเทนศิลปินจากกลุ่มอาร์ตแพทย์ระยองจากการคอมเมนต์ข้อความบน Facebook หรือแม้แต่สายการบินไทยเวียดเจ็ตเองพี่ศรีก็ร้อง112เหมือนกันนะคะในกรณีที่ไทยเวียดเจ็ตเล่นมุกน่านมิวนิกนะซึ่งเราทุกคนต่างก็รู้กันดีนะคะว่า112เนี่ยมันเป็นกฎหมายที่มาตรฐานการพิจารณาคดีไม่ชัดเจนแต่ว่าโทษของมันเนี่ยสามารถร้ายแรงได้มากกว่าการเจตนาฆ่าในประเทศนี้อีกนะ ประเด็นที่น่าสนใจจากในกรณีของคุณศรีสุวรรณคือคนที่เดือดร้อนจากการฟ้องไปเรื่อยของคุณศรีสุวรรณเนี่ยมันไม่ได้มีแค่พรรคการเมืองใหญ่ๆแต่มันมีคนตัวเล็กตัวน้อยคนธรรมดาอยู่ด้วยค่ะบทความหนึ่งของ The Matter ชื่อความรุนแรงที่มองไม่เห็นแต่ฆ่าคนทั้งเป็นได้นำเสนอเรื่องราวชีวิตของคนธรรมดาที่เกือบจะตายทั้งเป็นเพราะถูกคุณศรีสุวรรณร้องโดยอ้างว่าสิ่งที่ตัวเองทำเป็นความถูกต้องในนามของกฎหมายนะคะยกตัวอย่างเคสของอาจารย์สัทธรัมอาจารย์ประจำมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ที่ถูกคุณศรีสุวรรณร้องเนื่องจากโพสต์ Facebook ว่าวิธีที่จะรับลูกต่อจากการต่อต้านอำนาจเผด็จการและรัฐบาลอำนาจนิยมจากการใช้ความรุนแรงเมื่อคืนที่ง่ายที่สุดสันติและใช้ทรัพยากรน้อยที่สุดคือการนัดหยุดงานทั่วประเทศซึ่งคำพูดนี้ทางเพจเยาวชนปลดแอกได้มีการนำไปใช้ต่อนะคะคุณศรีก็เลยไปร้องอาจารย์ค่ะผลก็คืออาจารย์ถูกยกเลิกงานบรรยายสอนพิเศษถูกปฏิเสธแหล่งทุนคนในครอบครัวเนี่ยต้องหวาดระแวงกับโทรศัพท์สายต่างๆที่โทรมาขู่ว่าจะมีการฟ้องร้องคดีต่างๆโดยการเลือกฟ้องคดีเรื่อยเปื่อยโทษสูงๆเพื่อให้มันมีการลงเป็นกระแสข่าวนะคนต่อมาคืออดีตสามเณรโฟกค่ะเป็นอดีตสามเณรที่เคยออกมาเคลื่อนไหวทางฝั่งประชาธิปไตยนะคะแล้วก็ถูกคุณศรีสุวรรณทำหนังสือยื่นไปถึงสำนักงานพระพุทธศาสนาผลก็คือทำให้เกือบถูกถอดจากสภาพนักศึกษาค่ะไม่มีกิจนิมนต์หรืองานอะไรเลยและสุดท้ายก็ถูกบังคับให้สึกจากการเป็นสามเณรนะและอันนี้ก็คือตัวอย่างชีวิตของคนธรรมดาที่ได้รับความเดือดร้อนจากการร้องไปเรื่อยของคุณศรีสุวรรณนะคะสุดท้ายเรื่องของคุณศรีเนี่ยอาจจะเป็นเคสตัวอย่างความรุนแรงที่เกิดจากการใช้กฎหมายแต่ไอการใช้กฎหมายที่ว่าเนี่ยมันรุนแรงมากพอที่จะสามารถทำลายชีวิตของคนธรรมดาคนหนึ่งพังลงไปได้เลยซึ่งแม่งอาจจะรุนแรงกว่าการใช้กำลังก็ได้นะโอเคค่ะและนี่ก็คือเรื่องราวสรุปของ #ศรีสุวรรณค่ะแล้วใครมีความคิดเห็นว่ายังไงบ้างเกี่ยวกับคดีนี้ใครคิดยังไงก็คอมเมนต์มาได้ข้างล่างเหมือนเดิมนะคะและเหมือนเดิมค่ะใครที่ชอบคลิปการสรุปดราม่าสรุป #แบบนี้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ช่องนี้ไว้ด้วยนะจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปค่ะสุดท้ายใครอยากได้เสื้อสวยๆแบบนี้ก็ไปตามกันได้ที่เว็บไซต์ toylaxy.com ค่ะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ใน #หน้านะบ๊ายบาย